สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้นกสินจัยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอามาแถลงแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นั้นก็มีเรื่องมากมายหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของประธานสภานั้นก็อาจจะได้ข้อยุติภายในวันสองวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองกันอีกทีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหลังจากที่กปปสลอดช่องนั้นได้ออกมาเป่านกหวีดชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมเพื่อขัดขวางรัฐบาลยิ่งลักษณ์อย่างนั้นขัดขวางอย่างนี้แม้กระทั่งมีการยุบสภาไปแล้วนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเออก็ได้ทำการออกไปฉะยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชมในเวทีกปปสแม้กระทั่งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีที่ไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารโดยมีนายยี่ห้อยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมวะเอ้ยไม่แน่ใจนะเนี่ยโดยมีการสนับสนุนจากนายเนวินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ภาพที่ไปกอดกับไอ้เทือกนั้นก็ยังคงตาตึงแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่นายสุเทพนะครับท่านโดนลูกเลี้ยงของตัวเองเนี่ยบอกไอ้เทือกอย่าเพิ่งมาทางนี้กลับบ้านไปถามทำไมเดี๋ยวจะทำให้พรรคเสียหายพร้อมกันนี้ไม่พอใจอย่างเหลือเกินนะเนี่ยสำหรับพรรครวมชาติรวมไทยมีผู้ไม่หวังดีพยายามจะโยงไอ้เทือกนะเนี่ยถามทำไมมาเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อหวังที่จะดิสเครดิตอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ปรากฏการเทเทือกนั้นมีมาอย่างไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมและหลังจากที่มีกระแสข่าวลือนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่น่าจะลือแล้วปมสสพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลนั้นได้มีการพัวพระพบแพทย์เล็กน้อยถึงปานกลางสำหรับเรื่องอะไรสำหรับเรื่องแฟนสาวของตัวเองนั้นและเป็นอย่างไรตอนนี้ก็ออกมาเสลอไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมแต่เสลอที่ว่านี้ก็คือลูกเลี้ยงไอ้เทือกครับท่านโดยขยี้ก้าวไกลรวมชาติรวมไทยผุดแคมเปญหยุดใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงหลังมีสสทำร้ายแฟนอะไรประมาณนี้ก็ออกมาเพ้อพรรณนาไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยไม่ได้ย้อนกลับไปดูเงาหัวกระบาลตัวพวกมันเลยนะครับท่านเป่านกหวีดแม่มึงจนชาติพังหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆนั้นฝังชิปนะครับท่านผู้ชมได้ไอ้นายกระดับไอเดียสมองฝังชิปครับท่านเราไม่รู้ว่าชิปมันยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับตอนนี้น่าจะชิปหายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงต่อจ้าหลังจากออกมาแสดงจุดยืนเรื่องนี้นะเนี่ยแล้วโดนทัวร์ลงเละเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับลูกเลี้ยงไอ้เทือกแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างก็โดนบกลายจุดนะครับมาฟาดพวกสลิมกบสเป่านกหวีดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยเจ็บจี๊ดครับท่านบกลายจุดสมบัติบุญงามอนงฟาดนายเอกนัฏลูกเลี้ยงไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมหัดกระดากปากเสียบ้างมียังไงบ้างนายเวได้ไม่ใช่โอ้ยเกือบจะใช่แต่ไม่มีในนี้ครับท่านฟาดไอ้กนัดลูกเลี้ยงไอ้เทือกเนี่ยหัดกระดากปากเสียบ้างสมัยกปปสไล่นายกปูเนี่ยอย่างโหดกว่านี้นะก็มีหลายต่อหลายภาคส่วนเลยนะเนี่ยทั้งเรื่องของไอ้พวกหมอต่างๆไอ้พวกพยาบาลนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ส้นตีนส้นมืออะไรออกมานั่นเนี่ยโชว์ป้ายเอออะไรว่าทิ้งคนไข้มาไล่ยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้นะก็ทุเรศอย่างสุดกูกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเนี่ยบกลายจุดครับท่านทวิตถึงแคมเปญรวมชาติรวมไทยเห็นด้วยเรื่องการยุติการใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงถามกับไอ้เทือกนะครับท่านแต่ว่าไอ้เทือกที่ว่านี้คือลูกเลี้ยงไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็ไม่รู้มันจะไปพร้อมพันธ์ไหนหัดกระดากปากบ้างไหมเนี่ยสมัยกปปสไล่ยิ่งลักษณ์เนี่ยไอ้นั้นกว่านี้เยอะนะครับท่านผู้ชมโดยพรรครวมชาติครับท่านหลังจากพ่ายแพ้ศึกการเลือกตั้งยับเยินอย่างไม่เห็นฝุ่นนะครับท่านผู้ชมพร้อมติดแฮชแท็กทำร้ายผู้หญิงอะไรสสเนี่ยหลังแฟนสสพรรคก้าวไกลแจ้งถูกทำร้ายนะครับท่านผู้ชม สมบัติบุญงามอนงค์ครับท่านหรือว่าบก.ลายจุดระบุข้อความว่าโดยหลักการเห็นด้วยกับนายเอกนัฏลูกไอ้เทือกนะเนี่ยเรื่องยุติการใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงแต่ให้นึกย้อนกลับไปที่สมัยกปปสลอดช่องนะครับท่านผู้ชมสลิมแม่มึงเอ้ยเป่านกหวีดครับท่านเป่านกหวีดแล้วได้อะไรก็จะได้เสียงดังนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้บรรดาประชาชนเนี่ยหนวกหูครับท่านโดยเฉพาะผมนี่หนวกหูอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยมันเป่านะครับท่านผู้ชมยิ่งมันเป่าเท่าไหร่นะเนี่ยสิ่งที่มันจะได้ยินจากคนอื่นก็น้อยลงไปทุกทีและเป็นอย่างไรต่อจ้าเนี่ยให้นึกถึงย้อนกลับไปสมัยที่กปปสเป่านกหวีดนะครับไม่รู้เป่าหาหามันหรือเปล่านะไม่อาจแน่ใจไล่ล่านายกยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชมนายกหญิงสุดท้ายโดนในตู่ครับท่านยึดอำนาจไปด้วยปลายกระบอกปืนแต่ในนี้ไม่มีครับท่านเมื่อกี้เติมให้นายกในขณะนั้นอย่างเหลือเกินอะไรประมาณนี้จะโหนเรื่องนี้ก็น่าจะหัดกระดากปากละอายปากตัวเองบ้างนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาฟาดยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวควบคู่กับตอนนี้นกสินใจครับท่านได้ออกมาแสดงจุดยืนนะครับท่านผู้ชมอันนี้เรียกว่าจุดยืนอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวแฟนๆก็ส่งกำลังใจให้อย่างไม่หยุดหย่อนหลังจากที่มีกระแสข่าวมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมว่าช่วงนี้นั้นไม่ค่อยมีคนยืนในโรงหนังถามเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเรื่องเพลงสรรเสริญพระบารมีอะไรทำนองนี้หรือไม่นะผมก็ไม่อาจแน่ใจแต่วันนี้นกสินใจครับท่านแม้เหลือคนเดียวในโรงเราก็จะยืนนกสินใจประกาศแสดงจุดยืนครับท่านพร้อมยืนในโรงหนังด้านผู้จัดผู้กำกับนักร้องดังร่วมด้วยอะไรประมาณนี้โดยนกสินใจบอกชัดว่าเฮ้ยแม้เหลือคนเดียวในโรงหนังเราก็จะยืนผู้จัดอะไรต่างเข้ามาคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมอย่างคับคั่งกันเลยทีเดียวโดยออกมาตัดพ้อนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อช่วงนาตาปีนั้นเคยบอกว่าเนี่ยตอนนี้สังคมไทยเห็นเปลือกนอกมากกว่าเปลือกในคนเห็นงานแต่งดีกว่าความรักของบ่าวสาวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็โดนประชาชนถามเฮ้ยนกสินใจไม่หัดมาเชียร์ตู่บ้างแล้วเหรอตอนนี้ถามทำไมเหรอจ๊ะเห็นแต่ก่อนเนี่ยเป่านกหวีดกับสุเทพอะไรประมาณนี้แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมออกมาประกาศจุดยืนครับท่านสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อะไรประมาณนี้แม้เหลือเราคนเดียวในโรงหนังก็พร้อมจะยืนพร้อมลงแคปชั่นว่าเราก็จะยืนแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมแสดงจุดยืนเป็นจำนวนมากรวมถึงนักแสดงผู้จัดคนดังหนุ่ยบุษกรที่เข้ามาคอมเมนต์ตามนั้นค่ะขณะเดียวกันนกจริยาครับท่านอดีตสามีเอ้ไม่ใช่ไม่ใช่สามีกูไปมั่วได้ไงวะเนี่ยอดีตเมียของจอห์นนี่แอนโฟเน่หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจก็ได้โพสต์ด้วยพร้อมข้อความว่ายังคงยืนด้วยใจพักอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เจอคนเข้าไปกดไลค์กันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกว่าเนี่ยเรายืนทุกคนในครอบครัวครับเคารพสิทธิซึ่งกันและกันครับโดยมีดารานักร้องมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ไก่กองหรือไม่ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ใส่ปากนั้นขยับเหงือกอร่อยทันทีครับท่านคือน้ำพริกมันปูนะครับท่านผู้ชมกระปุกละแปดสิบเก้าบาทราคาเดียวกับน้ำพริกกุ้งเสียบครับท่านผลิตใหม่ Nut View นำมาเสนอนะครับท่านผู้ชมโดยห่อละแปดสิบเก้าบาทมันปูกระปุกละแปดสิบเก้าบาทผสมกันได้สามกระปุกสองร้อยห้าสิบควบคู่มากับปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ขนุนทอดนะครับท่านผู้ชมทุเรียนทอดมีหมดทุกอย่างยกเว้นของที่ยังไม่มีครับท่านส่วนเสื้อวิบวับ Nut View โนสลิมนะครับท่านผู้ชมหรือว่า Nut View ไม่อ้วนนั้นก็ตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งครับท่านเหลือกันไม่มากไม่มายก็ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของ คุณนกสินใจครับท่านออกมาแสดงจุดยืนอะไรประมาณนี้แล้วมีเรื่องอะไรต่อจ้าอ่าก็เรื่องของบก.ลายจุดอย่างที่ได้แถลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะลูกไอ้เทือกครับท่านหัดกระดาษปากบ้างนะเนี่ยมึงไม่ได้ดูตัวเองเลยเหรอเนี่ยถามดูตัวเองตอนไหนมันเคยดูตัวเองบ้างที่ไหนหาเออไม่ใช่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมผมที่ว่าเนี่ยกระแดะมาติดแฮชแท็กอะไรประมาณนี้นะครับท่านแต่ไม่ได้ย้อนกลับไปดูตัวพวกมันเลยนะครับท่านผู้ชมโดยเอ้ยอันนี้ไม่อยากจะขุดนะเนี่ยนะภาพที่มีอดีตนายกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่ไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารนี้ได้ทำการขึ้นเวทีครับท่านแล้วก็ซัดนายกยิ่งลักษณ์นะเนี่ยเป็นอะไรอย่างนั้นเป็นอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับไอ้คนพวกนี้ดีนะครับท่านผู้ชม Let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่ลุงตุงนางนะครับส่วนตอนนี้ปรากฏการณ์เทเทือกนั้นก็ยังคงมีมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากประชาชนทั้งหลายหันหน้าหันหลังให้อย่างเป็นทางการในเชียนเกมแล้วประกาศนะเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นนายกก็จะไม่เดินออกมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้จะไม่ออกเดินอีกแล้วชาวเน็ตก็ถามแล้วแบบนี้สุเทพจะได้เงินยังไงถามมันเกี่ยวอะไรกันวะเห็นตอนปีห้าเจ็ดนี้ถือถุงดำแล้วก็ได้เบี้ยนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วบางคนนี้ก็เหลือเกินนะเนี่ยบอกสุเทพตอนนี้เลิกทำนาหรือเปล่าผมก็ถามไอ้เทือกเนี่ยเคยเป็นชาวนาที่ไหนหาบอกมานะเขาก็บอกว่าทำนาบนหลังคนอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าดีใจเอ้ไม่ใช่อย่าไปพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันจะดีก็ก็ตอนนี้อกตมนะครับท่านผู้ชมอยู่ไปไม่มีใครเอาครับท่านแม้แต่ลูกเลี้ยงตัวมันเองนั้นยังคงกระเพิดเลยเถือกมึงกลับบ้านไปซะอะไรประมาณนี้เนี่ยมาอยู่เนี่ยทำให้เรตติ้งพรรคตกต่ำนะครับท่านผู้ชมยืนยันไอ้เทือกไม่มีส่วนร่วมกับพรรคไอ้รวมธาตุทั้งทางโอมตรงและทางอ้อมขณะนี้แกนนำหลายๆฝ่ายเริ่มเคลื่อนไหวไล่ไอ้เทือกไม่ใช่เออเริ่มเคลื่อนไหวเรื่องนี้แล้วอะไรประมาณนี้สุดท้ายก็ยังคงพ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้เพื่อไทยพอครับท่านทัวร์ลงหนักเลยนะเนี่ยแจงขอเก้าอี้ประธานสภาไม่ได้แย่งย้ำถูกยี่สิบห้าล้านเสียงมัดติดกับก้าวไกลอะไรทำนองนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากสมมติประยุทธ์มันยังคง อ่าโผล่หัวกระบาลอยู่นี้นะครับท่านผู้ชมหากการจานเอ้ยไม่ใช่หากการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยช้าเท่าไหร่แล้วจะส่งผลอะไรจ้าส่งผลให้ฮิตเลนี้นะครับท่านผู้ชมปล้นอำนาจเข้ามาเมื่อปีห้าเจ็ดครับท่านก็จะยังคงเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่เรื่อยๆไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยไม่รู้ว่าข่าวไอ้โบ้เสกสถุนใช่ไหมวะโอ้เสกสกลโอ้ยตายแล้วตายแล้วเปลี่ยนชื่อบ่อยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ไปนึกถึงตอนที่มันสาบานก็เลยลืมชื่อไปเล็กน้อยถึงปานกลางไอ้โบ้นะเนี่ยจะทิ้งไอ้ตู่แล้วก็ไปหานายใหม่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมถามทำไมต้องไปหานายใหม่เพราะว่าตอนนี้อาจจะหมดประโยชน์แล้วหรือไม่นั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มูลนิธิกระจกเงายังไม่ตามหาถามตามหาใครตามหาไอ้พวกสสสอบตกนะครับท่านผู้ชมคุยโม้คุยโตครับท่านโง่และอยากนอนเตียงหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเนี่ยรวมธาตุรวมไทยของเราเนี่ยผู้สมัครเยอะเหลือเกินเขตเดียวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะส่งใครถามทำไม ตัวเลือกมึงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอมันบอกว่าใช่นะครับท่านผู้ชมคัดตัวกันไม่หวั่นไม่ไหวสุดท้ายตอนนี้ก็สอบตกครับท่านแทบมุดดินแทบมุดตุ่มกันเลยทีเดียวเป็นดาวรุ่งแล้วก็ไปพุ่งลงเมนหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมแม้กระทั่งโอ้การที่ได้เข้ามาเป็นสสรอบที่แล้วนี่ก็ยังคงทำไม่ได้เลยครับท่านสำหรับโบเสกสกลส่วนตอนนี้จะจูงตู่ไปกินหญ้าหรือไม่นั้นอย่าไปพูดนะครับมันไม่ดีโดยตู่อันไตครับท่านโผล่หัวกระบาลมาในจอโทรศัพท์ลั่นคงไม่มีใครเสนอชื่อตัวมันแล้วในการชิงเก้าอี้นายกหลังสื่อมวลชนถามอาจจะมีสวยกมือหนุนโดยนี้ก็ยังคงหน้าด้านหน้าทนอย่างไม่หยุดยั้งตามที่ป้าผัวลุงวิ่งมาบอกหรือเปล่านะเนี่ยผมก็บอกว่าป้าผัวลุงใจเย็นๆไว้ก่อนนะแล้วถามมีอะไรอีกไหมป้าป้าเขาก็ซื้อผลิตภัณฑ์ไปหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมผมก็ขอบคุณป้าอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยฮิตเลครับท่านสาระน่ารู้กับตู่อันไตบอกประชาชนเนี่ยมาจากเทือกเขาอันไตนะครับไม่รู้ว่าบรรพบุรุษของมันเองหรือเปล่าโดยถ้าเกิดเนี่ยเทือกเขาอันไตมันอยู่เหนือจีนไปอีกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โอ้โหยาวไกลเลยนะครับท่านถ้าเดินลงมานี่คงจะเดินเออโดนเสือแดกตายก่อนนะครับท่าน แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็อาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมญาติโกโหติกามันอาจจะมาจากเทือกเขาอันไตแต่มันก็มาเหมารวมนะเนี่ยเนี่ยประชาชนมาจากเทือกเขาอันไตหรือเปล่าอะไรทำนองนี้มีการสั่งสอนชาวบ้านชาวช่องนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ดูสภาพหัวกระบาลตัวเองเลย แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นี้โอ้โหมันเยอะนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั่นเนี่ยก็เหลือร้ายเหลือเกินถามตรงไหนเนี่ยไปอภิปรายในสภาแล้วก็มีม้าลาแพะวัวควายอะไรพวกนี้อันนี้มีสัตว์เนี่ยเนี่ยมีสมองแสนกว่าเซลล์มีสมองเท่านี้เซลล์เนี่ยส่วนประยุทธ์เนี่ย แปดหมื่นสี่พัน เซลล์สุดท้ายประยุทธ์ทนไม่ไหวครับท่านออกมาแก้ข่าวนะเนี่ยเป็นอะไรว่าสามแสนกว่าล้านเซลล์หรือว่า แปดหมื่นสี่แสน ล้านเซลล์ก็ไม่อาจแน่ใจตอนแรกรั่วครับท่านตอนหลังแม่งมึงเอ้ยล้นนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านก็สมเพศเวทนาตัวที่หนุนในหอกหักสากกระเบือนี่อย่างไม่ เออใช่อย่างไม่หยุดยั้งโดยฮิตเลครับท่านลั่นต้องอยู่รักษาการจนกว่าครม.ใหม่จะถวายสัตย์เสร็จยันไม่เสนอตัวชิงนายกอะไรประมาณนี้ก็ไร้วิแววของไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อปีห้าเจ็ดนั้นยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภาไปแล้วแล้วก็เป็นรัฐบาลรักษาการซึ่งตามกฎหมายนั้นลาออกอีกไม่ได้และเป็นอย่างไรตอนนี้เงียบเป็นสัตว์โลกอมตีนเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าตอนนี้หายกระบาลไปไหนเฮ้ยแม้แต่พรรคของมันนะเนี่ยพรรคพลังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนแรกรวมพลังประชาชาติไทยได้ทำการโหวตตอนหาเสียงเนี่ยประยุทธ์ถ้าเกิดเสียงไม่พอเนี่ยให้มาเอาที่ตัวมันเองสุดท้ายพรรคมันได้ประมาณ สามสี่ คนนะครับท่านผู้ชมสสในสภานี้ถ้าเป็นผมคงจะต้องมุดเมมุดปีไปแล้วครับท่านและเทือกจะไปมุดที่ไหนน่าจะไปมุดรูอยู่นะครับท่านผู้ชมพวกเมื่อปีห้าสี่เนี่ยออกมาบอกถ้าเกิดยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่หรือไม่ถ้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อไทยชนะอะไรประมาณนี้มันจะไปขุดรูอยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประชาชนก็แห่ถือจอบถือเสียมแล้วครับท่านถามเอาไปทำอะไรเอาไปหาว่าไอ้เฮียนี่มันอยู่รูไหนนะครับท่านผู้ชมมีหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจก็ต้องข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ๊ะอ่าเหรียญทองโผล่มานะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นายเหรียญทองนั้นก็เชิญประยุทธ์ร่วมโปรเจกต์ใหญ่ลั่นใครต่อต้านไม่ง้อเชื่อมั่นในตัวไอ้ตู่อะไรนี้เสมอนะครับท่านผู้ชม เชื่อมั่นศรัทธาไอตัวฮิตเลเสมออะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นข่าวขยะหรือไม่ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ผมนั้นขยับปากอ้ากว้างได้เพียงเท่านี้ถามทำไมล่ะจ๊ะมันเสนียดนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจอ่านข่าวแต่ละทีแม่มึงเอ้ยไม่ค่อยมีสาระสวัสดีพี่น้องประชาชนนะมือมันก็จะอยู่แบบนี้ครับท่านลงไปภาคใต้เนี่ยก็บอกให้อย่างนั้นบอกให้ประชาชนอย่ามีลูกกันเยอะอย่างนี้บอกให้เลี้ยงไก่สองตัวเนี่ยปลูกยางไม่ดีอะไรเนี่ยก็ไปขายดาวอังคารแนะนำให้ประชาชนปลูกหมามุ้ยน้ำท่วมเป็นอย่างไรให้เลี้ยงปลาครับท่านแล้วก็รู้ไหมถามรู้เรื่องอะไรเนี่ยสาเหตุที่น้ำท่วมเพราะว่าน้ำจากที่สูงมันไหลลงมาสู่ที่ต่ำนะครับท่านผู้ชมโง่แบบนี้นี่โอ้โห เด็กป สี่ยังคงต้องอายตามที่ประชาชนบอกมาหรือไม่นั้นอย่าไปพูดนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเดี๋ยวมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่เป็นเรื่องจริงที่ผมก็ไม่อาจบอกได้แต่ที่แน่ๆถ้าเกิดผมเป็นญาติโกโหติกาวันนี้คงจะต้องเอา หัวมุดตุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้ไอ้โบ้ครับท่านหลังจากที่เป็นโบโบ้น้อยร้อยแรงม้านะครับท่านผู้ชมควบคู่กับนางสีนวลงูเห่านั้นไม่อาจแน่ใจว่าตอนนี้ไอ้โบ้เป็นอย่างไรบ้างหลังจากเคยปลื้มครับท่านฮิตเลสวมเสื้อพรรคให้อย่างเป็นทางการมั่นใจประชาชนจะหนุนในตู่อันไตเนี่ยเป็นนายกอีกรอบสุดท้ายตอนนี้แม้กระทั่งตัวมาเองนั้นก็ยังคงไม่ได้เข้าสภานะครับท่านผู้ชมอยู่ปาร์ตี้ลิสต์อันดับละสิบห้าอันดับสิบห้าส่วนสสนั้นเนี่ยได้มาสิบสามคนนะครับท่านผู้ชมสำหรับปาร์ตี้ลิสต์แล้วตอนนี้ไฮโบ้เป็นอย่างไรบ้างก็มีนายสนธิยาสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนักร้องฟ้องมั่วหัวมุดปี๊บครับท่านพังคาบ้านอย่างยับเยินกันเลยทีเดียวบอกว่าเนี่ยสสพรรคพลังประชาไอ้ไม่ใช่ไอ้รวมธาตุเนี่ยทำไมไม่ออกมาปกป้องประยุทธ์บ้างพร้อมกันนี้ได้ทำการชี้แนะนะครับท่านผู้ชมประชาชนจะเรียกว่าเสลอหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเนี่ยทำไมไม่ปกป้องประยุทธ์ถ้าไม่ปกป้องประยุทธ์เนี่ยลาออกกันมาเลยอะไรประมาณนี้ประชาชนก็แห่โยงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยอยากจะให้ลาออกเนี่ยเพราะอะไรเพราะจะให้โบเออนักสาบานมืออาชีพนักร้องเสียงดีโทรพีเนรคุณ หรือไม่ไม่อาจแน่ใจขึ้นมาเป็นสสในการถัดอันดับปาร์ตี้ลิสต์หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ต้องจับตามองครับท่านว่ามันจะเจอคุกอีกไหมหลังจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จัดให้นะครับท่านผู้ชมสองดอกจุกเจ็บอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้มาที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมโดยเสรีพิสุทธิ์ครับท่าน ให้กำลังใจเพื่อไทยก้าวไกลปมประธานสภาเชื่อจบลงได้ด้วยดีย้ำหมอชลน่านมีประสบการณ์อะไรประมาณนี้หมออ๋องก็มีประสบการณ์ปัดพูดเข้าข้างแต่สื่อยกชื่อมาถามอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีด้านมดดำคชาภาลูกของสุชาติตันเจริญนะครับท่านผู้ชมก็โดนทัวร์ลงเละเลยนั่นเนี่ยตอนนี้ประชาชนก็แห่ถามเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างอะไรทำนองนี้มดดำก็บอกว่าใจเย็นๆไว้ก่อนนะเนี่ยสำหรับใครสำหรับรถทัวร์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดนทัวร์ลงหนักนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้คำผกาครับท่านหรือว่าพี่แขกนั่นเองโดยคำผกานางแบกพี่แขกนางบล็อกนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้โดยแขกคำผกาลั่นไม่มีเพื่อไทยก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ด้านณัฐวุฒิใสยเกื้อขอขัดใจกองเชียร์ให้ก้าวไกลไปเถอะอะไรประมาณนี้ปมเก้าอี้ประธานสภาด้านแกนนำคปทนะครับเห็นแววส้มอะไรวะล้มทั้งต้นอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดยั้งครับท่านโดยณัฐวุฒิยอมขัดใจเพื่อนนั่นเนี่ยหนุนให้ก้าวไกลชี้ฟรีโหวตเจอกับดักแกนนำคปทชี้มรสุมพิธาอะไรวะต้นส้มล้มโทษใครบ่ได้ดอกอะไรทำนองนี้โอ้ยโทษใครบ่ได้ดอกอะไรประมาณนี้อ่านแล้วนึกถึงนายพุทธอิสระเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาชอบมีความคิดเห็นทางการเมืองอย่างนั้นอย่างนี้นะเนี่ยสรุปสุดท้ายก็โดนทัวร์ลงเว้ยเฮ้ยบอยฮาเอ้ยไม่ใช่บอกไอ้หอกมึงไปปิดถนนอีกไหมถามปิดที่ไหนแจ้งวัฒนะนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นเนี่ยตั้งกวยศักดิ์สิทธิ์ใครขยับก็มีเรื่องนะครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างหลังจากโดนไปเคาะที่กุฏิแล้วปากปากปากมึงออกมาได้ไม่ใช่แล้วก็ตำรวจเข้าไปนะครับท่านผู้ชมลากตัวไปสอนอสุดท้ายก้มหน้าครับท่านหลายปีต่อมานี่ก็มีกรณีไปติดคุกกับไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับพวกรัฐมนตรีที่เป็นกปปสลอดช่องเป่านกหวีดปิดบ้านปิดเมืองครับท่านขัดขวางการเลือกตั้งนำพามาถึงการตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะเนี่ยแล้วก็หลายๆคนเลยนะครับท่านผู้ชมโดนศาลจำคุกพร้อมกับตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วตอนนี้มีเหตุการณ์คลากระสังเล็กน้อยถึงปานกลางออกมาบอกว่าเนี่ยมีแม่ของสสเอ้ยไม่ใช่มีแม่ของนางนายตัวดีคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครนะถามทำไมเนี่ยมีการยัดเงินให้ผู้พิพากษาหรือไม่ซึ่งผมไม่เชื่อนะถามทำไมไม่เชื่อไม่เชื่อไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วมึงหยิบตาทำไมขยิบโชว์ให้ดูนะครับท่านว่าผมสามารถขยิบตาได้เก่งหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ๊ะอ่าก็เปิดมาเจอในบุตด้าฟรีดอมพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมโดยล้นสุวิทย์ครับท่านพุทธอิสระตอบคำถามชาวเน็ตทำไมเป็นปริปักษ์กับก้าวไกลอะไรประมาณนี้โดยเป็นปริปักษ์กับก้าวไกลครับท่านแต่ตัวมันเองนั้นก้าวไม่ค่อยใกล้นะครับท่านผู้ชมเรียกว่าเออบุตด้าก้าวสั้นได้หรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้โดยล้นสุวิทย์ครับท่านนายสุวิทย์ทองประเสริฐเนี่ยอดีตเจ้าอาวาสอะไรก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับโพสต์เฟซบุ๊กระบุตอบคุณผู้อ่านผู้ใช้นามว่าจุดๆอะไรก็ช่างมันไปเถอะนายพุทธอิสระเว้ยเฮ้ยเอ้ยเงินในเทือกหมดหรือยังนั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามีชาวเน็ตคนหนึ่งนั้นเนี่ยเมื่ออาทิตย์ก่อนเหลือร้ายครับท่านได้เข้าไปถามเฮ้ยไอ้ทิศถามทำไมเนี่ยเงินได้จ่ายเทือกหมดหรือยังถามทำไมจะเอาให้ไปช่วยพาเลี้ยงแกงกะหรี่หน่อยนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่เข้าใจถามไม่เข้าใจตรงไหนไม่เข้าใจว่าทำไมเขาอยากกินข้าวตอนนั้นอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ออกมาพร่ำเพ้อพรรณนานะครับท่านผู้ชมตอนแรกว่าจะอ่านแล้วทำไมไม่อ่านจ้าแม่มึงเอ้ยเขียนยาวไปเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นว่า let it be ช่างกับมันไปก่อนดีกว่าเท่านี้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆสนใจน้ำพริกมันปูน้ำพริกกุ้งเสียบสั่งซื้อได้ที่แอดไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมสินค้ามีมากมายก่ายกองครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม